สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Science Easy เรียนออนไลน์ชีวิตดีดี วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอัชราพรเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมคือวิชาชีววิทยาค่ะ กับเนื้อหาเรื่องของยีนและโครโมโซม ในตอนที่ 1 ค่ะ จุดเริ่มต้นของโครโมโซม จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลย สำหรับยีนและโครโมโซมนะคะ มันมีจุดเริ่มต้นจากการที่นักวิทยาศาสตร์ค่ะ สงสัยค่ะว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วทำไมมีบางอย่างที่มีลักษณะเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของปีพุทธศักราช 2423 ค่ะ มีการค้นพบนิวเคลียสนะคะนะแล้วภายในนิวเคลียสเนี่ยก็มีลักษณะเป็นเส้นๆนะคะที่เรียกว่าโครโมโซมนี่คือรูปร่างหน้าตาของโครโมโซมนะคะ ต่อมานะคะก็มีการศึกษารายละเอียดลงไปอีกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งเซลล์ นะก็เลยค้นพบว่าการแบ่งเซลล์นะคะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะ การแบ่งเซลล์ทั้ง 2 แบบนี้นะคะมีลักษณะที่แตกต่างกัน มีเป้าหมายที่แตกต่างกันเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาศึกษารายละเอียดของการแบ่งเซลล์ทั้ง 2 ชนิดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ จากที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าการแบ่งเซลล์มี 2 รูปแบบนะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบแรกก่อนคือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสค่ะสำหรับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั้นนะคะเป็นการแบ่งเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ซึ่งการแบ่งเซลล์แบบนี้ค่ะจะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นนะคะสามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายไปได้นะคะนอกจากนี้นะคะการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนี่ย หลักการของการแบ่งนะคะรวมไปถึงจำนวนโครโมโซมนะคะจะมีลักษณะที่เหมือนเดิมและเท่าเดิม ก่อนการแบ่งเซลล์นะคะเซลล์เองจะมีการเตรียมตัวให้พร้อมโดยเราจะแบ่งเป็น2ระยะย่อยค่ะ มาดูระยะแรกกันก่อนเลยละกันนั่นคือระยะของอินเทอร์เฟสค่ะ จากภาพนักเรียนจะเห็นหน้าตานะคะนี่คือระยะของอินเทอร์เฟสค่ะระยะอินเทอร์เฟสนะคะเป็นระยะพักและเป็นการเตรียมแบ่งเซลล์นะเพราะฉะนั้นในระยะนี้ต้องการพลังงานแล้วก็วัตถุดิบในการเตรียมความพร้อมนะคะค่อนข้างเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนนี้นะเขาจะมีการกักตุนสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะแล้วก็โปรตีนนะเพื่อให้เตรียมพร้อมต่อระยะที่จะมีการแบ่งเซลล์ระยะต่อไปนะคะในระยะอินเทอร์เฟสนี้นะคะก็จะมี 3 ระยะย่อยคือระยะ G1 ระยะ G2 แล้วก็ระยะ S นะคะในส่วนนี้นะจะมีระยะ S ที่สำคัญ short note ทันไหมคะระยะ S นะคะจะมีการจำลอง DNA หรือ DNA replication เกิดขึ้นเพื่อเพิ่มจำนวน DNA นั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ต่อมาค่ะเป็นระยะการแบ่งเซลล์หรือ cell division นะคะสำหรับระยะนี้นะคะก็จะมีกระบวนการยิบย่อยเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนนั่นก็คือโปรเฟสค่ะสำหรับระยะโปรเฟสนะคะโครโมโซมเนี่ยจะมีลักษณะรูปร่างชัดเจน ปรากฏเป็นรูปตัว X ในเซลล์สัตว์นะคะเราจะมีออร์แกเนลล์หนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็พบเฉพาะในการแบ่งเซลล์เท่านั้นนั่นก็คือเซนทริโอค่ะเซนทริโอนะคะเป็นออร์แกเนลที่พบเฉพาะในเซลล์สัตว์จะเคลื่อนตัวไปอยู่บริเวณ2ฝั่ง เป็นด้านทิศตรงข้ามกันแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเซนทริโอจะมีการสร้างเส้นใยสปินเดิลเพื่อไปยึดเกาะกับตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของโครโมโซมนั่นเอง จะทำให้โครโมโซมนะคะไม่กระจัดกระจายไม่ล่องลอยไปไหนนี่คือในเซลล์สัตว์ค่ะแล้วในเซลล์พืชล่ะเมื่อกี้ครูบอกว่าเซนทริโอเนี่ยพบเฉพาะในเซลล์สัตว์ใช่ไหมและในเซลล์พืชล่ะกระบวนการตรงนี้ทำได้อย่างไรในเซลล์พืชค่ะเขาก็มีขั้วตรงข้ามเหมือนกันแต่ขั้วตรงข้ามของเซลล์พืชเนี่ยไม่ใช่เซนทริโอแต่จะเป็น polar cap ทำหน้าที่เหมือนกันเลยนะคะอยู่บริเวณปลายเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่ในส่วนของออร์แกเนลนะคะหลังจากนั้นนะคะตัวเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะแล้วก็นิวคลีโอลัสเนี่ยภายในเซลล์จะค่อยๆสลายไป เดี๋ยวเราไปสู่ในระยะต่อไปเลยค่ะนั่นคือระยะเมตาเฟสค่ะ ต่อมาคือระยะเมตาเฟสนะคะในระยะเมตาเฟสตัวนี้นะคะนักเรียน ในส่วนของเซนทริโอเห็นไหมก็ยังคงอยู่คนละขั้วเหมือนเดิมตัวนี้คือเส้นใยสปินเดิลที่บอกไปนะคะเส้นใยสปินเดิล ตอนนี้ค่ะโครโมโซมจะเรียงตัวกันอยู่ตรงกลางแล้ว เห็นไหมคะโครโมโซมจะเรียงกันอยู่ตรงกลางและเป็นช่วงเวลาที่โครโมโซมเนี่ยจะมีการหดตัวสั้นที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแบ่งตัวเลยนะแล้วก็เคลื่อนที่ส่งผลทำให้เมตาเฟสในช่วงนี้นะคะเหมาะสมแก่การศึกษาและนับจำนวนรูปร่างของโครโมโซมรวมไปถึงศึกษาความผิดปกติของโครโมโซมก็ได้หรือที่เราเรียกว่าคาริโอไทป์ โดยโครโมโซมนะคะจะเริ่มมีการแยกตัวกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายของระยะนี้ค่ะ ต่อมาคือระยะแอนนาเฟสค่ะระยะนี้ครูชอบเรียกว่าระยะนางมารร้ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นระยะที่เส้นใยสปินเดิลเนี่ยหดตัวสั้นลงแล้วทำให้โครมาติดเนี่ยนะคะถูกดึงแยกออกจากกันไปอยู่คนละขั้วเลยค่ะโครโมโซมภายในนะคะจะมีการเพิ่มจำนวนเป็น2เท่า ระยะนี้เราถือว่าเป็นระยะเข้าสู่กระบวนการการแบ่งตัวแล้วเพราะว่ามีการเพิ่มจำนวนนะคะและใน ข้อดีของระยะนี้ค่ะระยะแอนนาเฟสเนี่ยเป็นระยะที่ใช้เวลาสั้นที่สุดถ้านับในระยะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสระยะสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นคือระยะเทโลเฟสค่ะ ระยะเทโลเฟสนะคะเป็นระยะที่โครมาติดเนี่ยแยกออกจากกัน พูดง่ายๆว่าเราได้โครโมโซมลูกออกมาแล้วนะคะ เกิดจากการรวมตัวกันของมันตรงขั้วนั่นแหละนะ จากโครโมโซมลูกแต่ละแท่งค่ะ ก็จะคลายตัวออกมากลับมาเป็นโครมาติน เป็นเส้นยาวๆแล้วก็เกิดนิวคลีโอลัสอีกครั้งหนึ่ง เยื่อหุ้มเซลล์ก็งอกขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือตอนปลายของระยะนี้จะเห็นเซลล์มีนิวเคลียสเพิ่มเป็น 2 ส่วนค่อนข้างชัดเจน หลังจากที่มีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเซลล์เนี่ยมันยังไม่มีการแยกออกจากกันโดยชัดเจน เพราะฉะนั้นนะคะเซลล์เองก็ต้องมีการแบ่งเพิ่ม นั่นก็คือการแบ่งไซโตพลาซึมค่ะ โดยจะเกิดการคอดเว้าหรือที่เราเรียกว่า cleavage นะคะ เกิดการคอดเว้าหรือเรียกว่า cleavage นะ แล้วก็ค่อยๆหลุดออกมาเป็น 2 วงชัดเจนดังเหมือนในภาพเลยนะคะนักเรียน นี่คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส มีอะไรจะบอก ตำแหน่งที่เกิด cleavage เนี่ยเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นในระยะของเมตาเฟส นั่นคืออะไร โครโมโซมเคยมาเรียงอยู่ตรงกลางในจุดนั้นค่ะ นี่ไงไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ ต่อมานะคะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะ ไมโอซิสนะคะเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต ที่มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ โดยจำนวนโครโมโซมนะคะหลังจากการแบ่งเซลล์แล้วจะลดเหลือครึ่งหนึ่งนะจาก 2n เหลือ n เดียว นะคะ โดยตัวเขาเองเนี่ยนะคะเขาก็จะมี 2 ระยะเหมือนกัน 2 ระยะใหญ่ๆนะนั่นคือ interphase แล้วก็ตัว cell division ในตัว cell division เนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งเป็น 2 ระยะย่อย คือ meiosis 1 กับ meiosis 2 พูดง่ายๆกันเลยก็คือไมโอซิสเนี่ยจะมีการแบ่งเซลล์ 2 รอบนะคะจำนวนโครโมโซมจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แต่จะมีจำนวนเซลล์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดถึงการแบ่งเซลล์ในระยะไมโอซิส 1 ก่อนนะคะ เป็นระยะที่จำนวนโครโมโซมลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แบ่งเป็น 4 ระยะย่อย แต่ในส่วนของ interphase เนี่ยนะคะไมโอซิสกับไมโทซิสจะคล้ายกัน คือมีการจำลอง DNA มีการสังเคราะห์ RNA เพื่อเตรียมความพร้อมในการแบ่งตัวนะคะ ตรงนี้เหมือนกัน แต่พอมาดูในส่วนของไมโอซิส 1 ค่ะ โปรเฟส 1 นะคะเป็นช่วงที่ใช้เวลาถึง 90% ของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเลยนะ เพราะว่าโครมาตินนะคะจะหดตัวเข้าสั้นเป็นเหมือนกับโครโมโซมจับคู่กัน นะ โดยโครโมโซมนะคะจะมีลักษณะคู่เหมือนนะเราเรียกว่า homologous chromosome จะเข้าคู่กันนะคะทำให้เราเห็นแต่ละคู่เนี่ยนะคะมี 4 โครมาติดนักเรียนเห็นในภาพใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะพอเขาเข้าคู่กันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะโครโมโซมเองเนี่ยเขาก็จะ พิจารณาจากตำแหน่ง นะของเซนโทรเมียร์นะคะเหมือนกันไหมเธอกับฉันเหมือนกันนะงั้นเรามาแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันตรงนี้นะคะเราเรียกว่า crossing over ค่ะ นักเรียนดูในภาพมุมบนนะคะนักเรียนจะเห็นไหมคะว่าเขาจะมีการเกี่ยวแขนขากันแบบนี้นะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกัน อ่ะแดงแลกกับน้ำเงินบางส่วนของน้ำเงินแลกกับแดง นะคะซึ่งการแลกเปลี่ยนหรือว่า crossing over กันเนี่ยทำให้เกิดการกลายพันธุ์หรือเกิดการแปรผันทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะทำให้ยีนมีความหลากหลายมากขึ้นเลยค่ะ ในระยะ Metaphase 1 ค่ะ โฮโมโลกัสโครโมโซมจะมาเรียงตัวเป็นคู่ๆแนวกึ่งกลางของเซลล์เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วในระยะ Anaphase 1 ก็ยังคงเป็นระยะที่มีการแยกตัวของโครโมโซมที่เข้าคู่กันโดยเส้นใยสปินเดิลจะดึงกระชากออกมานะคะแต่ละโครโมโซมจะประกอบไปด้วย2โครมาติดค่ะ และในระยะ Telophase 1 นะคะก็จะมีการ สร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสใหม่ขึ้นมาล้อมรอบค่ะมีการสร้างนิวคลีโอลัสใหม่ขึ้นมาจำนวนโครโมโซมลดลงเหลือครึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็มีการเกิด cleavage furrow นะคะก็คือการดึงแยกออกมา เป็น2เซลล์ชัดเจนเลย เมื่อสิ้นสุดระยะไมโอซิส 1 ค่ะเราจะได้เซลล์ลูกอยู่2เซลล์ใช่ไหมคะแต่การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสไม่จบแค่นั้นค่ะยังเกิดขึ้นต่อเนื่องกับไมโอซิส 2 ค่ะเพียงแต่ว่าไม่มีการจำลองโครโมโซมเพิ่มขึ้นนะคะแต่กระบวนการยังคงเหมือนเดิมค่ะคือมีระยะโปรเฟส 2 ระยะเมตาเฟส 2 ระยะแอนนาเฟส 2 ระยะเทโลเฟส 2 และไซโตไคเนซิสค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและไมโอซิสกันนะคะอย่างที่บอกไปค่ะเป้าหมายของไมโทซิสนะเป็นการแบ่งเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ร่างกายถูกไหมคะนะไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของร่างกายเราก็พบการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสทั้งหมดแต่ไมโอซิสนั้นนะคะเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ค่ะเพราะฉะนั้นจะพบในสิ่งมีชีวิตที่เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะต่อมาค่ะเรามาดูซิจำนวนโครโมโซมที่บอกไปนะคะแตกต่างกันไหมแตกต่างกันแน่นอนค่ะเพราะไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์เพียงแค่รอบเดียวนะคะเซลล์ลูกที่ได้จะมีเพียง2เซลล์ค่ะนะแล้วก็ตัวเซลล์เริ่มต้นเนี่ยนะคะจะมีอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง46นะคะเซลล์ลูกที่ได้ก็46โครโมโซมเท่ากันกับเซลล์ต้นแบบแต่ไมโอซิสนั้นนะคะเป็นการแบ่งเซลล์ถึง2รอบเพราะมีไมโอซิส 1 และไมโอซิส 2จำได้ไหมคะนะในจำนวนของโครโมโซมเริ่มต้นนะคะเซลล์ต้นแบบอย่างของมนุษย์เราใช่ไหมมีโครโมโซมอยู่หมด46แท่งนะคะแต่เมื่อมีการแบ่งเซลล์2รอบค่ะนะโครโมโซมลูกที่ได้สุดท้ายนะคะ จะเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียว นะจะเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวนั่นก็คือ23นั่นเอง นะคะตามนี้เลย
Hello, would you like some donuts?
<gasps> My favorite, glazed donuts. Oh, my candied donuts. Oh, no, chocolate. Oh, but I'm on a diet. Oh, well, I'll just have an itty bitty bit.
Oh, where can I wash my hands?
Down the hall, that way.
Thank you.
Mmm. Chocolate yummy.